คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาต่อเนื่องกันนะครับทุกคนก็คอนเทนต์ อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ อี พี นี้นะครับทุกคนก็อยู่ในเจออยู่ในช่วงเวลา สี่ทุ่มนั่นเองนะครับมามาดูกันนะครับเกมนี้เป็นเกม Alice in Wonderland นะครับทุกคนโอเคจัดโอ้โหเพลงดังมากเลยนะครับทุกคนโอเคสามร้อยนะครับสำหรับทุนนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้ไม่มีซื้อเหรอมีสินี่ไงสองร้อยสามสิบสี่เบนหกไปเลยจัดไปครับมาดูนะว่าอุ้ยมาถึงก็เอ้ยหรือว่ามันเข้าอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเข้าอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าโอเคเก้าสิบเฮ้ยหรือว่าปกตินะมันเข้ามันเข้าแค่สี่ช่องผมลืมมาแล้วเกมนี้ไปดูกันนะครับสิบห้าหมุนนะทุกคนโอ้โหสวยๆสวยๆหน่อยตรวบก็ให้โอ้โหเข้า scatter ซ้อนจนได้ครับ <laughs> เป็นยี่สิบสี่ free game นะครับทุกคนเกมนี้อ่า free game มันจะซ้อนง่ายอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่ว่ามันบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายบางทีก็เกลือไปเลยนะเนี่ยถ้ามาช่องแรกมายังก็ได้อีกแล้วนะเมื่อกี้ดูกันยาวๆลุ้นกันยาวไปนะครับทุกคนตอนนี้เอา super win เฉยบอกเลยว่าน่าจะรอบเดียวเลิกนะครับทุกคนสามร้อยแล้วครับจังหวะนี้จัดไปเหลืออีกประมาณยี่สิบกว่ารอบได้นะครับมาดูว่าจะซ้อนอีกหรือเปล่านะช่วงนี้ผมเก็บกำไรน้อยนิดนะครับทุกคน <laughs> ผมเองเอาเน้นเน้นถอนนะครับไม่เน้นโลภนะบางทีโลภไปแม่งไม่ได้ถอนนะครับทุกคนโอ้โหเงียบเลยใกล้จะหมดแล้วนะได้สี่ร้อยอยู่เลยครับทุกคนตอนนี้โอ้ my god โอ้โห stacked เราทำไมไม่เป็นทำไมไม่เป็นไอตัว fever อะเผื่อเราจะได้ซ้อนอีกทุกคนตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบหกหมุนนะครับแล้วก็จบเนาะกดไปเลยกดไปอีกทีก็ยังไม่มา โอ้โห ลุ้นกันยาวนาน เฮ้ย มาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มาทุกคน อันนี้ไม่ได้นะครับ มันต้อง มันต้องต่อกันเนาะ เนี่ย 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 อื้อหือ เกือบจะมาแล้ว อีกหน่อยแล้ว โอ้โห สงสัยจะได้นิดหน่อยนะครับทุกคน บอกเลยว่าถอนไวบ้างก็ดีนะ <laughs> โอ้โห ขาดช่องเดียว ไม่งั้นพอได้อยู่ โอเค อีกห้ารอบสุดท้าย โอ้โห อีกสี่รอบครับ อีกสามรอบสิ แล้วก็ยังไงเอ่ย มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เฮ้ย ได้แค่สี่ห้าหก โอ้โห จะเลขสวยไปไหนเนี่ย รอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน โอ้โห แถมไอ้สิบสองนะ โอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาเป็นว่าจบไปที่สี่หกสิบแปด สามสิบเก้ารอบ โอ้โห เฮ้ย รอบที่แล้วเราก็ถอนเท่าไหร่อะ สี่ร้อยไหม รอบนี้จะถอนห้าร้อยโห กำไรนิดๆหน่อยๆเองอะเนี่ย หุย super win เอาโมไปโมมาได้เพิ่มนะครับทุกคน ได้ตังค์เพิ่มเฉย เป็นหกร้อยแล้วครับทุกคน ตอบพอเลยดีกว่าอย่างนี้ กำไรเท่าตัวก็พอแล้ว ผมกะว่าจะถอนห้าร้อยด้วยซ้ำเมื่อกี้ เข้าเพิ่มนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวปั่นข้างหลังแล้วก็จบเลยนะครับทุกคน ปั่นเข้าเองไหมเนี่ย ปั่นเข้าเองไหมเนี่ย โอ้โห เกือบไปนะ โอเค ทุกคนเอาหกร้อยพอ เอากำไรสามร้อยพอเมื่อกี้หนึ่งร้อยเป็นสี่ร้อยแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวดูเกมต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เกมนี้ก็มาไวไปไวบ้างแล้วกันนะครับ ทุกคนเราเล่นกว่าจะได้ถอนกว่าจะได้ตังค์กว่าจะได้เงินนะ โอ้ย เล่นกันมาแบบเป็นสิบสิบนาทีอะที่ผ่านๆมานะครับทุกคนเกมนี้ผมอยากถอนไวบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับเกมหน้าเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองและคอนเทนต์และกิจกรรมต่างๆนะครับผมโอเคอย่าลืมไปกดติดตามช่องใหม่ทายาทใหม่ของผมด้วยนะ Tomorrow วี หนึ่ง นะครับก็น่าจะติดตามได้ทางเอ่อ Facebook นะครับผมโอเคบายครับ